สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ช่องสาวอีสานพาทานอาหารอร่อยจ้า วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาทานอาหารเช้ากันนะคะ อาหารเช้าน่าทานมากๆเลยค่ะ เรามาทานอาหารเช้าไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มีขนมปังนะคะ แล้วก็มีมาม่าค่ะ แล้วก็มีขนมปังนะคะ พร้อมนมช็อกโกแลตนะคะ อาหารเช้าน่าทานมากๆเลยค่ะ Good morning นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คืออาหารเช้านะคะ อาหารเช้าคน อาหารเช้าของคนในครอบครัวค่ะ อร่อย อร่อยนะคะ ขนมปังนะคะ ราดด้วยนมข้นนะคะ หอมหวานอร่อยค่ะ และนี่ก็คืออาหารเช้าของคนในครอบครัวนะคะ อร่อย อร่อยค่ะ น่าทานสุดๆเลยนะคะ เบรคฟาสต์หรืออาหารเช้านะคะ ให้ทุกคนชมใกล้ๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กด subscribe แล้วที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งดังๆให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อาหารเช้าน่าทานมากๆเลยนะคะ ทานตอนเช้าๆค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ แซ่บเวอร์เลยค่ะ ทานแบบนี้สบายท้องด้วยนะคะ